ครับผม DabKarn ช่างรื้อครับ หรือตะพึดตะพือ เป็นฮาร์ดดิสก์ที่จมน้ำอยู่ ผมไม่เปิดไฟครับ ถ้าเปิดไฟแล้วมันจะทำงานแป๊บหนึ่ง ตามธรรมชาติมันจะ เช็คสต็อก ระบบไม่พร้อม มันก็จะหยุด มันมีวิธีครับดูคลิป ต่างชาติแล้วจะทดลองดู สังเกตด้านหลังนะครับ สายไฟเข้า ดำสอง ดำคือกาว แดงคือห้าโวลต์ เหลืองสิบสองโวลต์ จากฮาร์ดดิสก์จาก ตัวนี้ ดำกาว แดงห้า เหลืองสิบสองโวลต์ ตามคลิปต่างชาตินะครับ ที่เขาทำไว้ ตรงนี้ ไหนอะ ตรงนี้ อันนี้คือขาที่สาม ง้างไว้แล้วครับ ขาที่สาม ขาที่ห้า เอาขาที่สามกับขาที่ห้ามา มาเชื่อมถึงกัน มันจะทำงานตลอด ไม่รู้จริงเท็จครับ ต้องลอง ยังไม่เชื่อมครับ ลองวางมีด ไว้ ทดสอบกัน ถ้าถ้าติดมันต้องมีเสียง ยังไม่เชื่อมยังไม่บัดกรีนะครับ วางมีดเป็นสะพาน ให้ขาที่สามกับขาที่ห้าเชื่อมถึงกัน ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงมอเตอร์ มอเตอร์จะทำงานตลอด <coughs> แสดงว่า ลองยกมีดออกนะครับ ยกมีดออกก็หยุด แสดงว่า คลิปนี้ไม่ได้หลอกลวง เป็นขาที่สามกับขาที่ห้าเชื่อมถึงกัน มอเตอร์ฮาร์ดดิสก์จะทำงานตลอด ลองดูครับ ที่จมน้ำออกมาเทส DabKarn ช่างรื้อ สิงหาหกสี่สวัสดีครับ ตีข้างล่างแล้วเอามีดออกละ หรือ บัดกรีเอามีดออกลองเทส one two three action โอเคครับ เห็นไหมว่า ใช้ได้จริงหมุนติ้ว จุดที่บัดกรี บัดกรีขาสามกับขาห้า ใช้ได้ครับ ไม่ได้โกหก จบ